พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยมีหวังสิ่งใดตอบแทน ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน น้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
เป็นแรงบันดาลใจนะฮะ
นี่คนนี้เลย อันนี้สุดยอดเลยนะแรงบันดาลใจ
ใช่ครับใครเห็นก็ต้อง แหม ต้องยกนิ้วโป้งให้นะครับ พวกเราที่มาเห็นแล้วก็มีแรงนะฮะ โอเค พี่พูดหน่อย
ก็วันนี้ก็มานี่ก็เจอพี่น้องเราเยอะแยะที่มาช่วยกันทำความดีนะครับวันนี้ก็รู้สึกปลาบปลื้มใจมากครับ แล้วก็ถ้ามีโอกาส ก็สำหรับทุกคนเชิญชวนนะครับ มาร่วมกันทำความดีครับบ้านเมืองเราจะได้มีความสะอาดสะอ้านอยู่เย็นเป็นสุขกันนะครับเชิญทุกคนนะครับออกมาร่วมกันทำความดีนะครับผมครับขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
โอเคครับครับ คุณพี่ชื่ออะไรนะฮะ
ผมชื่อจอร์จครับ
พี่จอร์จนะครับพี่จอร์จหลักสี่อ๋อ ฉายาพี่จอร์จหลักสี่นะครับ
สิ่งที่ได้กลับมา
เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
เนี่ย
ทำด้วยจิตที่คิดทำดี
อ๋อกล้วยทอด
ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส
เดินแจกกัน
ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้
อาหารก็ไม่มีขาด
นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
ไม่มีหิวแน่นอน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ
พร้อมที่จะให้โดยไม่หวัง
มาแจกของเหรอครับ
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน
น้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้
ด้วยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา
เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา
เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถ นาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวม
ตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องมือนะครับ แปรงแล้วก็ทินเนอร์แล้วก็สีนะครับ เห็นคุณลุงนั่งทำมาแต่เช้าแล้วนะโอ้โห ทนมากเลยนะครับ กลิ่นนี่ ทำลาย ทางเดินหายใจมากเลย
ไม่หวังสิ่งใดตอบแทน ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสนน้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
ขอโทษนะครับใครมีขยะมั้งครับ